สวัสดีค่ะ มาพบกับวิชาประวัติศาสตร์ สอนโดยคุณครูบุษยมาศรุ่งแดงเช่นเดิมค่ะ สำหรับในวันนี้เป็นการเรียนครั้งที่สามของภาคเรียนที่สองนี้แล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่อง แผนผังความสัมพันธ์ ระหว่างพระมหากษัตริย์ไทยทั้งสิบพระองค์ค่ะ เมื่อนักเรียนเขียนวันที่แล้ว เตรียมตัวเขียนแผนผังกันได้เลยนะคะ เตรียมดินสอยางลบไม้บรรทัดและสีมาด้วยนะจ๊ะ แผนผังความสัมพันธ์ ระหว่างพระมหากษัตริย์ไทยทั้งสิบพระองค์ค่ะ เริ่มต้นด้วยรัชกาลที่หนึ่งค่ะ เป็นผู้ก่อตั้งราชวงศ์จักรีเป็นพระองค์แรกค่ะ ต่อมา รัชกาลที่สองจะเป็นพระโอรสของรัชกาลที่หนึ่งนะคะ แล้วต่อด้วยรัชกาลที่สามซึ่งเป็นพระโอรสของรัชกาลที่สองเช่นเดียวกันค่ะ และรัชกาลที่สี่ก็เป็นโอรสของรัชกาลที่สองเหมือนกันค่ะ ในแผ่นดินรัชกาลที่สี่นั้นมีพระพระเจ้าแผ่นดินอีกหนึ่งพระองค์นะคะ คือพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ เป็นพระมหากษัตริย์สองพระองค์ซึ่งอยู่ในรัชกาลที่สี่นะคะ ต่อมา เป็นรัชกาลที่ห้าค่ะ ซึ่งเป็นโอรสของรัชกาลที่สี่ค่ะ และต่อจากรัชกาลที่ห้าก็คือรัชกาลที่หก รัชกาลที่เจ็ดค่ะ ทั้งรัชกาลที่หกและเจ็ดนี้เป็นพี่น้องกันนะคะ และเมื่อรัชกาลที่เจ็ดทรงสละราชสมบัติแล้ว ท่านไม่มีพระโอรสพระธิดานะคะ ก็เลยย้อนไปดูที่รัชกาลที่หก รัชกาลที่หกก็มีเพียงพระธิดาไม่สามารถขึ้นครองราชย์ได้ เราก็เลยย้อนไปดูที่รัชกาลที่ห้าค่ะ ยังมีพระโอรสอีกหนึ่งพระองค์ค่ะ คือพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกค่ะ แต่ตอนนั้นท่านได้ทรงสิ้นพระชนม์แล้วนะคะ ซึ่งท่านก็มีพระโอรสอีกสองพระองค์ค่ะ คือรัชกาลที่แปดค่ะ รัชกาลที่แปดได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากรัชกาลที่เจ็ดค่ะ แล้วต่อจากนั้นก็จะเป็นรัชกาลที่เก้าค่ะ ซึ่งรัชกาลที่แปดและเก้าเป็นพี่น้องกันนะคะ และยังเป็นหลานของรัชกาลที่ห้าอีกด้วยนะคะ เมื่อรัชกาลที่เก้าสิ้นพระชนม์นะคะ ก็จะมีรัชทายาทก็คือรัชกาลที่สิบค่ะ ในการวาดแผนผังนี้นะคะ ให้นักเรียนใช้เหรียญบาทนะคะ ในการวาดวงกลมนะคะ พร้อมทั้งระบายสี ตกแต่งต่อเติมแผนผังนี้ให้สวยงามนะคะ จะวาดรูปเด็กไทยธงชาติไทยก็ได้ค่ะ ขอให้สนุกกับการวาดภาพและเขียนแผนผังนี้นะคะ สวัสดีจ้า